สวัสดีครับ ผมแมกโนสองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น เล่น เล่น เล่นอีเวทกันนะครับ BUS 9โอ้ยกูอ่านไม่ออก เอออ่านออกแหละแต่กูอ่านไม่ทัน มันมีคนตุยอยู่ตรงนี้เหรอ นั่นแหละ แล้วก็ อ้อมโลก อ้อมโลกทำไมก็ไม่รู้ แต่กูต้องรีบวิ่งแหละ เพราะว่ามีตัวไล่ตามกูอยู่ อุ้ยที่ไล่ตามกูสองคนเลยในสองตัว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโว้ย เนี่ย เด็กเนี้ย ยังไล่ตามกู ใครก็ได้ช่วยที ช่วยล่ามันนี่แหละ ช่วยมันออกไปกูจะช่วยชีวิตเพื่อนกู เออ ไม่นะ เหมือนเดิมเลย มุซาบิสสกูอ่านไม่ออก ใช่ กูอยู่ครับเสียชีวิต1 นาทีกูได้อันดับหนึ่ง เชียร์แล้วคนตายโคตรโคตรเยอะอะกูช่วยไม่ทัน ย่า มึงออกไป เข้าเมนูก่อน เอือ ถอย คลังสินค้ารอ อ๋อ โต๊ะโต๊ะ โต๊ะ โต๊ะเพื่อนกูอยู่ไหม เพื่อนกูอยู่ไหม ไม่อยู่ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็หาเพื่อนใหม่ได้มี ใครถูกสังหารแม่งถูกสังหารโคตรเร็วอ่ะ กูยังไม่ทันทำอะไรเลย ชิวกายชิว มา โอ้ ติดติด กูชุบก่อน <laughs> ชุบชีวิตนะไม่ใช่คำหยาบ อย่าแบนผมเลยกัน กูอ่านไม่ออกเพื่อน พิมพ์มาทำไมกูอ่านไม่ออก Thank you ป้าน่าจะพิมพ์คำว่า thank you อ่ะ เออแต่กูอ่านไม่ออก ตุยครับ 3 นาที ช่วยกูด้วย 3 นาทีตุยครับ เตโดเตโด uno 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 dos dos uno เอเอหนึ่งสี่สาม เตโดเต การชุบช่วยกู ใช่กูอยู่แดน12เย้ แผ่นกระโดดไม่ขึ้น แผ่นความเร็วขึ้น เพื่อเหี้ยอะไรวะ สถานที่นี้ กูจะกดอันนี้ทำไมมันไม่ขึ้นวะ ขอสาธุเถอะขึ้น กูเล่นอย่างนี้แหละเพื่อน โคตรขึ้นได้แน่นอน โอเคขึ้นไม่ได้ ต้องกระโดดด้วย Big Net Bot นั่นแหละ อย่างนี้แหละต้องกระโดดด้วย โอ้และใหญ่2 เท่าอ่ะ โคตรใหญ่อ่ะ ใหญ่ขนาดไหนอ่ะ ดู สูงเท่านี้ สูงเท่าจุดนี้แล้วอ่ะ กูจะไปยังไงวะเนี่ย โอ้ no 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 กูยังไม่อยากตาย กูไม่อยากตาย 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 ไม่ถึง อีก ไปข้างหลังดีกว่า ข้างหลัง เฮียแม่งกูER ทำไมวะ กูเสียสมดุลเลย ช่วยกูหน่อย กดไม่กำลังแบกทำไมวะ โอ้ไม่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 เพื่อนไม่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  เกือบตายลงข้างหลังข้างหลังเพื่อนข้างหลังข้างหลัง โอเคข้างหลังไม่ได้แล้วเพื่อน อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ข้างหลังไม่ไได้แล้วเพื่อน ไม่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  ตุย ค้างอย่างนี้ ตายครบหมดแล้วเหรอ ใช่ด้วย ตายครบหมดแล้ว ชุบชีวิตหนึ่งได้อันดับ 3 เยโดก็ดีอยู่นะ 3 นาทีจริงด้วย มาเล่นนี้กัน โอซิโนเอเซโนเซซาซะ เพื่อ ซีโรว่า ความสนุกไม่มีที่สิ้นสุดตลอดไป ว้าว สถานที่นี้ชื่อ ความสนุกไม่มีที่สิ้นสุดตลอดไป ว้าว 10 อันดับต้นๆ จะได้ leader เบิร์น ได้ leader เบิร์นแล้วรับอะไรวะ กูอ่านไม่ออกเหมือนกัน 10 อันดับ 10 อันดับต้นๆ เนาะ 10 อันดับ โอเค ได้ กูจะทำให้ถึง กูจะทำไม่ให้เป็น ไม่ให้เกิน 10 อันดับ เดี๋ยว 10 อันดับแรก ก็มันง่าย โคตรง่ายเลยนี่หว่า มันโคตรง่ายเลยนี่หว่า ไปครับ 10 อันดับมันโคตรง่ายเลยนี่หว่า แต่กูก็จะเล่นให้สุดฝีมืออะเหมือนเดิม นั่นแหละ โอ้ เย็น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  โอ้ย ช่วย กูมาแล้ว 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 กูโดน ตอนนี้กูโดน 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 ทางออกเฉยๆ มา ต้องเข้าในนี้แหละ ชุบชีวิตในนี้แหละ โอ้ย แล้วมันไปทางไหนบ้างเนี่ย เฮ้ย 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 นั่นแหละ โอ้โห เกือบไปแล้ว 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 เย็น โอ้ โหดกว่าเก่า เก่าก็โหด โหดกว่าเก่า ไปกันต่อ โอเค หมุนใหม่ดิ ยังมีคนอยู่ ยังมีคนตุยอยู่ โอสโตสโนเย็น กูเจอแล้ว แม่งอยู่ข้างในนี้ กูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย เข้าทางไหนวะ ทางไหนวะ ไม่มีทางให้เข้า ชิบหายครับ โอเคตุยไปเพื่อน ไม่มีทางให้เข้า กูขอทางนี้กูขอทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ที่ไหนวะเนี่ย เย็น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 โคตรเย็นเลย อยู่ข้างบนอ่ะ โอ้ยตอนนี้ใครบ้างเนี่ยใครตุย ฝั่งนู้นตลอดเลย มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว เฮ้ย เสียชีวิตไม่นะเพื่อน คนสตาร์ โอ้โยโยโย ไม่นะ มา เย็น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 มากมากเลย เย็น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  เย็ด โอเคอยู่อันดับโอเคอันดับหนึ่งโอเคกูได้รางวัล กูได้รางวัล ผมได้รางวัล เย้รางวัล ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ